ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในโภคนคร ตามความพอพระทัยแล้ว ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มา รับสั่งว่า ดูก่อนอานนท์ มาไปกันเถิด เราจักไปยังเมืองปาวา ท่านพระอานนท์ ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงเมืองปาวาแล้ว ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาค ประทับณอัมพวันของนายจุนทะกัมมารบุตรในเมืองปาวานัน ครั้งนั้น นายจุนทะกัมมารบุตร ได้สดับข่าวว่า พระผู้มีพระภาค เสด็จถึงเมืองปาวา ประทับอยู่ณอัมพวันของเราในเมืองปาวา จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นนายจุนทะกัมมารบุตรนั่งเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาค ทรงให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาหาร ให้เรื่นเริง ด้วยธรรมีกถา ลำดับนั้น นายจุนทะกัมมารบุตร อันพระผู้มีพระภาค ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาหาร ให้เรื่นเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จงทรงรับภัตของข้าพระองค์เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาค ทรงรับด้วยดุษณีภาพ ลำดับนั้น นายจุนทะกัมมารบุตรทราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงรับแล้ว ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณหลีกไปแล้ว นายจุนทกัมมารบุตร ให้ตระเตรียมของเคี้ยวของฉันอันประณีต และสุกรมัทวะเป็นอันมาก ในนิเวศของตน โดยล่วงราตรีนั้นไป ให้กราบทูลการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้เวลาแล้ว ภัตตาหารสำเร็จแล้ว ครั้งนั้น เวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปยังนิเวศของนายจุนทกัมมารบุตร ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย ครั้นพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งแล้ว รับสั่งกะนายจุนทกัมมารบุตรว่า ดูก่อนนายจุนทะ ท่านจงอังคาสเราด้วยสูกรมัทวะที่ท่านตระเตรียมไว้ จงอังคาสภิกษุสงฆ์ด้วยของเคี้ยวของฉันอย่างอื่น ที่ท่านตระเตรียมไว้ นายจุนทกัมมารบุตรทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว จึงอังคาสพระผู้มีพระภาค ด้วยสุกรมัทวะที่ตนตระเตรียมไว้ อังคาสภิกษุสงฆ์ ด้วยของเคี้ยวของฉันอย่างอื่น ที่ตนตระเตรียมไว้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค รับสั่งกะนายจุนทกัมมารบุตรว่า ดูก่อนนายจุนทะ ท่านจงฝังสุกรมัทวะที่ยังเหลือเสียในหลุม เรายังไม่เห็นบุคคลในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ซึ่งบริโภคสุกรมัทวะนั้นแล้ว จะพึงให้ย่อยไปด้วยดีได้ นอกจากตถาคต นายจุนทกัมมารบุตรทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว จึงฝังสุกรมัทวะที่ยังเหลือเสียในหลุม แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ยังนายจุนทะกัมมารบุตรผู้นั่งเรียบร้อยแล้ว ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาหาร ให้รื่นเริง ด้วยธรรมีกถา แล้วเสด็จลุกจากอาสนะ เสด็จหลีกไป ลำดับนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาค เสวยภัตตาหารของนายจุนทะกัมมารบุตรแล้ว ก็เกิดอาพาธอย่างร้ายแรง มีเวทนากล้า เกิดแต่การประชวรลงพระโลหิต ใกล้จะนิพพาน ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาค ทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงอดกลั้นเวทนาเหล่านั้นไว้ มิได้ทรงพรั่นพรึง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า มาไปกันเถิด อานนท์ เราจักไปยังเมืองกุสินารา ท่านพระอานนท์ ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ข้าพเจ้าได้ฟังมาว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระปรีชา เสวยภัตตาหารของนายจุนทะกัมมารบุตรแล้ว ทรงพระประชวรอย่างหนัก ใกล้จะนิพพาน เมื่อพระศาสดา เสวยสุกรมัทวะแล้ว การประชวรอย่างหนักได้มาเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาค ลงพระบังคน ได้ตรัสว่า เราจะไปยังเมืองกุสินารา ดังนี้ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค เสด็จแวะจากหนทาง แล้วเสด็จเข้าไปยังโคนไม้ต้นหนึ่ง รับสั่งกะท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงช่วยปูผ้าสังฆติซ้อนกันเป็นสี่ชั้น ให้เรา เราเหน็ดเหนื่อยนักจักนั่ง ท่านพระอานนท์ ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ปูผ้าสังฆติซ้อนกันเป็นสี่ชั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่ง บนอาสนะที่พระอานนท์ปูถวายแล้ว ครั้นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งแล้ว จึงรับสั่งกะท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงช่วยนำน้ำมาให้เรา เราระหายจักดื่มน้ำ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อกี้นี้ เกวียนประมาณ500เล่มข้ามไปแล้ว น้ำนั้นน้อย ถูกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวไหลไปอยู่ แม่น้ำกกุธานทีนี้อยู่ไม่ไกล มีน้ำใสจืด เย็นขาว มีท่าราบเรียบน่ารื่นรม พระผู้มีพระภาค จักทรงดื่มน้ำในแม่น้ำนี้ และจักทรงสงสนานพระองค์ แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาค ก็ยังรับสั่งกะท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงช่วยนำน้ำดื่มมาให้เรา เราระหายจักดื่มน้ำ แม้ครั้งที่สอง ท่านพระอานนท์ ก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อกี้นี้ เกวียนประมาณ500เล่ม ข้ามไปแล้ว น้ำนั้นน้อย ถูกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวไหลไปอยู่ แม่น้ำกกุธานทีนี้อยู่ไม่ไกล มีน้ำใส จืด เย็น ขาว มีท่าราบเรียบน่ารื่นรม พระผู้มีพระภาค จักทรงดื่มน้ำในแม่น้ำนี้ แล้วจักทรงสงสนานพระองค์ แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาค ก็ยังรับสั่งกะท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงช่วยนำน้ำมาให้เรา เราระหายจักดื่มน้ำ ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาค แล้วถือบาตรไปยังแม่น้ำนั้น ครั้งนั้น แม่น้ำนั้นถูกล้อเกวียนบดแล้ว มีน้ำน้อยขุ่นมัวไหลไปอยู่ เมื่อท่านพระอานนท์เข้าไปใกล้ ก็ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวไหลไปอยู่ ท่านพระอานนท์ได้มีความดำริว่า น่าอัศจรรย์หนอ เหตุไม่เคยเป็นมาเป็นแล้ว ความที่พระตถาคต เป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แม่น้ำนี้ถูกล้อเกวียนบดแล้ว มีน้ำน้อยขุ่นมัวไหลไปอยู่ เมื่อเราเข้าไปใกล้ กลับใสสะอาด ไม่ขุ่นมัวไหลไปอยู่ ท่านพระอานนท์ตักน้ำมาด้วยบาตรแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ เหตุไม่เคยเป็นมาเป็นแล้ว ความที่พระตถาคตเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เมื่อกี้นี้ แม่น้ำนั้นถูกล้อเกวียนบดแล้ว มีน้ำน้อยขุ่นมัวไหลไปอยู่ เมื่อข้าพระองค์เข้าไปใกล้ กลับใสสะอาดไม่ขุ่นมัวไหลไปแล้ว ขอพระผู้มีพระภาค จงเสวยน้ำเถิด ขอพระสุคตจงเสวยน้ำเถิด ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสวยน้ำแล้ว